อะไร
สวัสดีครับ แจ้ซ้อนครับทริปแจ้ซ้อนน้ำตก
โอเค โอเค น้ำตกไปมาแล้ว น้ำตกอยู่ข้างใน
ระวังรถครับ นี่ครับสัมภาษณ์หนะครับ รู้สึกไงครับน้ำตกครับทริปนี้ ได้ลวกไข่
คนเยอะดี
ได้ลวกไข่ไหมครับคุณหน่อย
ฮะ
ลวกไข่เปล่า
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจลวกคนเยอะ
คนเยอะนะ เป็นไง
คนยังกระหนอน
บรรยากาศดีป่ะ
อุตส่าห์เลือกมาเมืองเมืองรองแล้วนะ
ขนาดมาเมืองรองคนยังเยอะขนาดนี้เลย
โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ บ๊ายบาย ยูทูบเบอร์ครับ สาม เอ็น ทัวร์ ช่อง YouTube
สามนอ
สามนอสามนอ เฮ้ย ลงสามนอไหม ไปทนไปไปไปไหนก็อัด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 ไว้อะ ใช่ไหม
ก็ไม่ค่อยได้อัดวิดีโอกันอะถ่ายแต่รูป
เออ บรรยากาศดีครับ วันนี้ สามสิบ ธันวา ก่อนส่ง ท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ต้องดันนะครับ งานนี้ต้องดัน <laughs> ดันขึ้นเขา
ดันทุลังเหรอ
ดันขึ้นเขานี่แหละ เหนื่อย จาก จาก เอ่อ ตรงนั้นเขาเรียกอะไรวะ ไอ้น้ำพุร้อนนะครับ ไปน้ำตก หกร้อยเมตร
ไม่ใช่อ่ะ เขาบอกว่าแปดร้อยห้าสิบไม่ใช่หรอ
แปดร้อยห้าสิบเหรอ อ่ะ สวยจริงๆครับ
แต่ไม่ใช่ทางเรียบๆ ขึ้นเขาลงเขาลงเนินอยู่เนี่ย
วันนี้ถือว่ามาซ้อม มา warm up ก่อนนะครับ เพราะพรุ่งนี้เจอของจริงครับ หลวงพี่แจ๊ดครับ หลวงพี่แจ๊ด
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์หัวเหม่ง
ยูทูบเบอร์มือใหม่
มือสั่นครับ <laughs> เดี๋ยวนะ คนถ่ายไม่หอม
พูดไปเดินไป ระวังรถ ระวังรถ
โอเค เหมือนคนบ้านะ ว่าไหม คุยกับกล้องให้คนอื่นรู้เรื่องไง
เป็นอย่างเงี้ยแหละ
สามเอ็นตะลอนทัวร์สามนอใช่ไหม
ใช่
สามนอ ตะลอนทัวร์ น้ำตกแจ้ซ้อน เหนื่อยนะ บรรยากาศดีครับ รถครับ
เมื่อกี้ตรงน้ำตกไม่ได้ถ่ายมาถ่ายตอนเดินกลับ
คนเยอะไง พี่อยากถ่าย ไป
ลงไปแหมไก่ก็เจ้า คุณลุงแอบมอง
แฮม แฮมหกร้อยเมตรครับ
คุณลุงแอบมอง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะโอเคครับไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเจอกัน ซีลูซีลูซีลูเอา
สี่รูคืออะไร
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยว
ซีลูนี่ของดีเจภูมิ เจอกันครับ